อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมนะครับวันนี้อยู่กับคิวคิวสาหร่ายครับคุณผู้ชมครับจำหนังเรื่องแฟนฉันได้ไหมครับต้องบอกเลยนะฮะว่าเป็นภาพยนตร์หรือว่าเป็นหนังที่สร้างความประทับใจให้กับคนไทยทั้งประเทศเมื่อ 20 ปีที่แล้วครับจาก 6 ผู้กำกับหน้าใหม่ณวันนั้นครับเวลาผ่านไป 20 ปีแล้วครับก็ถือว่ายังเป็นความทรงจำที่ดีให้กับใครหลายๆคนและวันนี้หนังเรื่องนี้แฟนฉันกำลังกลับมาย้อนความทรงจำอีกครั้งหนึ่งครับ
แฟนฉันมันคือความคิดถึงนะครับ แต่มันคือการรำลึกถึงความรู้สึกดีๆ ที่เราเคยรู้สึกดีกับเรื่องราวที่อยู่ข้างในนั้น เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะความทรงจำในวัยเด็กอ่ะผมว่ามันเป็นเรื่องที่ relate กับคนทุกคนเนาะใครๆก็มีความทรงจำที่สวยงามในวัยเด็ก
ดีใจค่ะตอบแทนเพื่อนๆแล้วกันดีใจค่ะ เพราะว่าได้เอากลับมาฉายรอบนี้ใช่ไหมคะ ก็ มีภาพคมชัดขึ้นเนอะสมัยก่อนมันเป็นฟิล์ม
ตื่นเต้นเราตื่นเต้นแทนคนที่จะได้ดูว่าแบบคราวนี้เราจะได้ดูที่แบบบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นหนังเก่าพอเอามาฉายมันจะดูเก่าหรือเปล่าแปลว่ามันไม่เก่า
ไม่เก่าภาพสีคมชัดแบบสวยงามเลยค่ะสีสดขึ้น
นี่ก็พาลูกๆหลานๆมาดูไม่น่าเบื่อแน่นอน
แล้วก็เรามาให้กำลังใจเจี๊ยบและน้อยหน่ากันด้วยนะครับผมแล้วก็แก๊งเพื่อนๆผมด้วยนะฮะยังไงก็ฝากเชิญชวนนะครับภาพยนตร์เรื่องแฟนฉันครับ
ส่วนตอนนี้ครับปรับ mood and tone นิดนึงไปดูที่คู่หวานคู่นี้ครับนายใบเฟิร์นล่าสุดวันคล้ายวันเกิดของใบเฟิร์นครับนายก็เลยจัดปาร์ตี้เล็กๆ2ต่อ2เราไม่เกี่ยวโอ้ยน่ารัก
หวานจริงๆ หวานไม่เกรงใจคนโสดทางนี้บ้างเลยนะคะ เพราะถึงแม้ว่าวันเกิดที่ผ่านมาของหนูใบเฟิร์นพิมพ์ชนก เธอนั้นจะต้องห่างจากนายณภัทรเพราะต้องไปทำงานที่ต่างประเทศ แต่ก่อนตัวจะไกล หนุ่มนายเขาก็เลยขอจัดปาร์ตี้วันเกิดหวานๆกันสองคนให้ แหม อะไรมันจะขนาดนั้นละจันหนูใบ
เขารู้ว่าเราชอบพี่ชายเย็นหมาเราคอกี้อะไรเงี้ย แล้วเขาก็จะเก็บรายละเอียดโดยการแบบทำข้างๆเค้กเป็นดอกไม้ของพวกเราอะไรอย่างงี้มันก็ยากอย่างนี้หรอกเนาะ ไม่เขาพูดว่าอยากจะปกติ ไม่รู้ ของขวัญน่ะในกล่อง ไม่บอกก็ของขวัญบอกอย่างหนึ่งเป็นรูปที่เขาให้คนวาดเป็นรูปคู่อะไรอย่างงี้ไม่หรอกเขาแอบปัดป้องน่ารักง่ายๆจริตถ่ายรูปไม่มีแหวนเหวินอะไร ขอให้ทุกอย่างดีแบบนี้ตลอดไป
ส่วนคู่นี้ก็หวานไม่แพ้กันนะคะ ความสัมพันธ์ของเจ้าขุนจักรพรรดิกับหนูเอินเอินฟาติมาของเจเขามีกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กอะไรกันหรือเปล่า เพราะหลังจากที่เจ้าขุนส่งใจมาชวนหนูเอินเอินมาเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอเพลงจีบก่อนได้ไหม ซึ่งเพลงก็ปล่อยมาได้สักพักแล้ว แต่ยังไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่เลย แถมคุณพ่อเจกับแม่ปิ่นรวมถึงแก๊งเพื่อนๆก็ยังแซวกันไม่หยุดความสัมพันธ์มันยังไงเหรอคะเจ้าขุน
น่ารักครับน่ารักน่ารักมากเลยครับ แบบอยู่ด้วยแล้วอารมณ์ดีครับผมแพ้สิแพ้สิแบบเขินเลย
แล้วไม่จีบเหรอลูก
ปล่อยน้องก็เถอะพี่ ครับโสดนะครับ เหงามากเลยพี่ช่วงเนี้ยเหมือนแบบเรียนจบกลับมาแล้วแบบไม่มีสาวไม่มีอะไรเลยพี่
ปิดท้ายวันนี้ครับ ด้วยภาพบรรยากาศสุดอบอุ่นน่ารักมาก ๆ เลยนะครับ ในงานนี้ Love in Translation Final EP นะครับ ของ 2 หนุ่มต้าอู่แล้วก็ออฟโรดครับ ในซีรีส์รักไม่รู้ภาษา งานจัดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ เขาไปดูฮะกับเหล่าแฟนคลับ ตอนจบของซีรีส์และที่สำคัญ 2 หนุ่มยังร้องเพลงเพราะๆอบอุ่นน่ารักให้กับแฟน ๆ มีความสุขมาก ๆ เลยแหละครับ
รักไม่รู้ภาษาอะไรแต่รู้ว่ารักกัน แค่มีเธอใกล้ๆไม่ต้องพูดอะไรไปกว่านี้
ก็เนี่ยเห็นบรรยากาศข้างหลังนี่คือแฟนคลับมารอกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียวนะผมมาดูกันว่าวันนี้จะน่าตื่นเต้นกันขนาดไหนเดี๋ยวตามพวกเราสองคนมาดูกันเลยนะครับ ครับผมวันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่รู้สึกว่าอบอุ่นมากๆเลยขอบคุณแฟนๆต้าห์อู๋ออฟโรดที่มากันวันนี้
ขอบคุณที่คอย support แล้วก็คอยติดตามมาตลอดนะครับ แล้วก็ฝากติดตามพวกเราสองคนต้าห์อู๋ออฟโรดต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับ
เรียกได้ว่าก็ฟินกันไปตามๆกันแหละพ่อคุณเอ้ยน่ารักแบบสุดๆจริงๆ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของน้องทั้งคู่ด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนวันนี้ฮะวันบันเทิงของเราหมดเวลาแล้วครับ เจอกันได้ใหม่จันทร์ถึงศุกร์8โมงเช้าวันนี้คิวไปแล้ว สวัสดีครับ